ทำไมชีวิตถึงไม่มีแสงสว่างเลย เพราะการแค่จุดเทียนถวายน้ำดื่มถวายข้าวสารพระประจำมันแย่เนี่ยลองทำดูมันก็ไม่เสียหายเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นบ้างไม่ต้องมานั่งติดขัดไม่ต้องมานั่งสะดุดไม่ต้องมานั่งเครียดจะเอาเงินที่ไหนจ่ายบ้านเอาเงินที่ไหนจ่ายรถ วันที่13เมษายนนะตรงกับวันเสาร์5ซึ่งเป็นวันที่แบบเขาบอกว่าเป็นวันแรงอะลองไปฟังดูได้เลยหลายคนเขาบอกว่ามันเป็นวันแรงมาบอกเฉยๆลองทำดูลองไปทำกันดูเพราะจุ๋มก็ทำ1จุดเทียนในบ้านตัวเองการจุดเทียนคือการหาแสงสว่างส่องแสงสว่างให้ตัวเองและเกิดพุธถวายพุธพุธกลางคืนก็ถวายพุธกลางคืนเกิดวันไหนให้ถวายวันนั้นส่วนใครที่บอกว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดวันอะไรนะคะวันเกิดแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจุ๋มว่ามันไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายจนเกินไปสำหรับตัวคุณนะคะลองไปทำกันดูค่ะ ก่อนเพล นั่นหมายความว่าช่วงเช้าถึงก่อนเพลเนี่ยคุณจะต้องทำ ชัดเจนนะไปทำกันเอาเองไปแก้กันเอาเองแต่ถ้าเกิดคิดว่าชีวิตสำหรับอะไรรู้ไหมติดบนแล้วไม่แก้เคยทำแท้งมามีแต่ปัญหาติดขัดสะดุดเจอแต่เรื่องเจอแต่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครที่ฟังอยู่นะแล้วเป็นแบบที่จุ๋มบอกอยู่ก็คือแบบมันแย่เนี่ยลองทำดูมันก็ไม่เสียหายเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นบ้างไม่ต้องมานั่งติดขัดไม่ต้องมานั่งสะดุดไม่ต้องมานั่งเครียดจะเอาเงินที่ไหนจ่ายบ้านเอาเงินที่ไหนจ่ายรถมันแย่เนี่ยลองทำดูมันก็ไม่เสียหายเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นบ้างไม่ต้องมานั่งติดขัดไม่ต้องมานั่งสะดุดไม่ต้องมานั่งเครียดจะเอาเงินที่ไหนจ่ายบ้านเอาเงินที่ไหนจ่ายรถวัดไหนก็ได้3ไปถวายข้าวสารกี่กิโลก็ได้4ให้ไปหาพระประจำวันเกิดเกิดจันทร์ถวายจันทร์เกิดอังคารถวายอังคารมาบอกเฉยๆลองทำดูลองไปทำกันดูเพราะจุ๋มก็ทำ1จุดเทียนในบ้านตัวเองการจุดเทียนคือการหาแสงสว่างส่องแสงสว่างให้ตัวเองและ ย้ำไปแก้กันเอาเองย้ำไม่ต้องดราม่าแค่มันแย่เนี่ยลองทำดูมันก็ไม่เสียหายเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นบ้างไม่ต้องมานั่งติดขัดไม่ต้องมานั่งสะดุดไม่ต้องมานั่งเครียดจะเอาเงินที่ไหนจ่ายบ้านเอาเงินที่ไหนจ่ายรถวันที่13เมษายนนะตรงกับวันเสาร์5ซึ่งเป็นวันที่แบบเขาบอกว่าเป็นวันแรงอะลองไปฟังดูได้เลยหลายคนเขาบอกว่ามันเป็นวันแรงวันที่13เมษายนนะตรงกับวันเสาร์5ซึ่งเป็นวันที่แบบเขาบอกว่าเป็นวันแรงอะลองไปฟังดูได้เลยหลายคนเขาบอกว่ามันเป็นวันแรงให้ถวายพระเกศให้ไปที่ร้านสังฆภัณฑ์แล้วก็บอกเขาว่าถวายพระเกศค่ะต้องการนำพระเกศไปถวายที่วัดค่ะเดี๋ยวเขาจะหาให้นะคะแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนาย วัดไหนก็ได้3ไปถวายข้าวสารกี่กิโลก็ได้4ให้ไปหาพระประจำวันเกิดเกิดจันทร์ถวายจันทร์เกิดอังคารถวายอังคาร ดไหนก็ได้ 3 ไปถวายข้าวสารกี่กิโลก็ได้ 4 ให้ไปหาพระประจำวันเกิดเกิดจันทร์ถวายจันทร์เกิดอังคารถวายอังคารสำหรับอะไรรู้ไหมติดบนแล้วไม่แก้เคยทำแท้งมามีแต่ปัญหาติดขัดสะดุดเจอแต่เรื่องเจอแต่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครที่ฟังอยู่นะแล้วเป็นแบบที่จุ๋มบอกอยู่ก็คือแบบเกิดพุธถวายพุธพุธกลางคืนก็ถวายพุธกลางคืนเกิดวันไหนให้ถวายวันนั้นส่วนใครที่บอกว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดวันอะไรนะคะแล้วจะต้องจุดในบ้านมีหิ้งพระให้จุดหิ้งพระถ้าไม่มีหิ้งพระก็หาโต๊ะตั้งแล้วก็ดูดีๆจุดอยู่ในบ้าน 2ให้ไปหาถวายน้ำดื่มที่ถวายพระเกศค่ะต้องการนำพระเกศไปถวายที่วัดค่ะเดี๋ยวเขาจะหาให้นะคะแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมในวันเกิดแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจุ๋มว่ามันไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายจนเกินไปสำหรับตัวคุณนะคะลองไปทำกันดูค่ะ หนูเคยบนแล้วไม่แก้ไว้หนูเคยทำแท้งมาหนูเจอแต่ปัญหาหนูติดขัดหนูเจอนั่นหนูเจอนี่หนูเจอนู่น ย้ำ ไปทำกันเอาเองเวรอันนี้คือสำคัญมากนะคุณต้องทำนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำในวันที่13เมษายนย้ำไปแก้กันเอาเองย้ำไม่ต้องดราม่าแค่มาบอกเฉยๆลองทำดูลองไปทำกันดูเพราะจุ๋มก็ทำ 1จุดเทียนในบ้านตัวเองการจุดเทียนคือการหาแสงสว่างส่องแสงสว่างให้ตัวเองแล้วจะต้องจุดในบ้านมีหิ้งพระให้จุดหิ้งพระถ้าไม่มีหิ้งพระก็หาโต๊ะตั้งแล้วก็ดูดีๆจุดอยู่ในบ้าน 2ให้ไปหาถวายน้ำดื่มที่ทำไมชีวิตถึงไม่มีแสงสว่างเลยเพราะการแค่จุดเทียนถวายน้ำดื่มถวายข้าวสารพระประจำเวรอันนี้คือสำคัญมากนะคุณต้องทำนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำในวันที่13เมษา หนูเคยบนแล้วไม่แก้ไว้หนูเคยทำแท้งมาหนูเจอแต่ปัญหาหนูติดขัดหนูเจอนั่นหนูเจอนี่หนูเจอนู่น ย้ำ ไปทำกันเอาเองทำไมชีวิตถึงไม่มีแสงสว่างเลยเพราะการแค่จุดเทียนถวายน้ำดื่มถวายข้าวสารพระประจำมาบอกเฉยๆลองทำดูลองไปทำกันดูเพราะจุ๋มก็ทำ 1จุดเทียนในบ้านตัวเองการจุดเทียนคือการหาแสงสว่างส่องแสงสว่างให้ตัวเองแล้วบอกเฉยๆลองทำดูลองไปทำกันดูเพราะจุ๋มก็ทำ 1จุดเทียนในบ้านตัวเองการจุดเทียนคือการหาแสงสว่างส่องแสงสว่างให้ตัวเองและเกิดพุธถวายพุธพุธกลางคืนก็ถวายพุธกลางคืนเกิดวันไหนให้ถวายวันนั้นส่วนใครที่บอกว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดวันอะไรนะคะวันที่13เมษายนนะตรงกับวันเสาร์5ซึ่งเป็นวันที่แบบเขาบอกว่าเป็นวันแรงอะลองไปฟังดูได้เลยหลายคนเขาบอกว่ามันเป็นวันแรงวันที่13เมษายนนะตรงกับวันเสาร์5ซึ่งเป็นวันที่แบบเขาบอกว่าเป็นวันแรงอะลองไปฟังดูได้เลยหลายคนเขาบอกว่ามันเป็นวันแรง ทีนี้ครูบาอาจารย์ที่จุ๋มนับถือค่ะก็คือหลวงพ่อสิทธิ์เนี่ยท่านก็บอกจุ๋มว่าจุ๋มเอ้ยเวียนมาครบอีกแล้วนะเสาร์5เนี่ย5หรือ10ปีเนี่ยจะมีแรงๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เหมาะสก่อนเพลนั่นหมายความว่าช่วงเช้าถึงก่อนเพลเนี่ยคุณจะต้องทำ ชัดเจนนะไปทำกันเอาเองไปแก้กันเอาเองแต่ถ้าเกิดคิดว่าชีวิตหนูเคยบนแล้วไม่แก้ไว้หนูเคยทำแท้งมาหนูเจอแต่ปัญหาหนูติดขัดหนูเจอนั่นหนูเจอนี่หนูเจอนู่น ย้ำ ไปทำกันเอาเองทีนี้ครูบาอาจารย์ที่จุ๋มนับถือค่ะก็คือหลวงพ่อสิทธิ์เนี่ยท่านก็บอกจุ๋มว่าจุ๋มเอ้ยเวียนมาครบอีกแล้วนะเสาห้าเนี่ย5 หรือ 10 ปีเนี่ยจะมีแรงๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เหมาะสมทำไมชีวิตถึงไม่มีแสงสว่างเลยเพราะการแค่จุดเทียนถวายน้ำดื่มถวายข้าวสารพระประจำถวายพระเกศค่ะต้องการนำพระเกศไปถวายที่วัดค่ะเดี๋ยวเขาจะหาให้นะคะแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายหนูเคยบนแล้วไม่แก้ไว้หนูเคยทำแท้งมาหนูเจอแต่ปัญหาหนูติดขัดหนูเจอนั่นหนูเจอนี่หนูเจอนู่น ย้ำ ไปทำกันเอาเองหนูเคยบนแล้วไม่แก้ไว้หนูเคยทำแท้งมาหนูเจอแต่ปัญหาหนูติดขัดหนูเจอนั่นหนูเจอนี่หนูเจอนู่น ย้ำ ไปทำกันเอาเองหนูเคยบนแล้วไม่แก้ไว้หนูเคยทำแท้งมาหนูเจอแต่ปัญหาหนูติดขัดหนูเจอนั่นหนูเจอนี่หนูเจอนู่น ย้ำ ไปทำกันเอาเองทำไมชีวิตถึงไม่มีแสงสว่างเลยเพราะการแค่จุดเทียนถวายน้ำดื่มถวายข้าวสารพระประจำวัดไหนก็ได้3ไปถวายข้าวสารกี่กิโลก็ได้4ให้ไปหาพระประจำวันเกิดเกิดจันทร์ถวายจันทร์เกิดอังคารถวายอังคารเวรอันนี้คือสำคัญมากนะคุณต้องทำนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำในวันที่13 เมษาก่อนเพล นั่นหมายความว่าช่วงเช้าถึงก่อนเพลเนี่ยคุณจะต้องทำ ชัดเจนนะไปทำกันเอาเองไปแก้กันเอาเองแต่ถ้าเกิดคิดว่าชีวิตทีนี้ครูบาอาจารย์ที่จุ๋มนับถือค่ะก็คือหลวงพ่อสิทธิ์เนี่ยท่านก็บอกจุ๋มว่าจุ๋มเอ้ยเวียนมาครบอีกแล้วนะเสาห้าเนี่ย5 หรือ 10 ปีเนี่ยจะมีแรงๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เหมาะสมมันแย่เนี่ยลองทำดูมันก็ไม่เสียหายเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นบ้างไม่ต้องมานั่งติดขัดไม่ต้องมานั่งสะดุดไม่ต้องมานั่งเครียดจะเอาเงินที่ไหนจ่ายบ้านเอาเงินที่ไหนจ่ายรถทำไมชีวิตถึงไม่มีแสงสว่างเลยเพราะการแค่จุดเทียนถวายน้ำดื่มถวายข้าวสารพระประจำก่อนเพลนั่นหมายความว่าช่วงเช้าถึงก่อนเพลเนี่ยคุณจะต้องทำ ชัดเจนนะไปทำกันเอาเองไปแก้กันเอาเองแต่ถ้าเกิดคิดว่าชีวิตมันแย่เนี่ยลองทำดูมันก็ไม่เสียหายเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นบ้างไม่ต้องมานั่งติดขัดไม่ต้องมานั่งสะดุดไม่ต้องมานั่งเครียดจะเอาเงินที่ไหนจ่ายบ้านเอาเงินที่ไหนจ่ายรถก่อนเพลนั่นหมายความว่าช่วงเช้าถึงก่อนเพลเนี่ยคุณจะต้องทำ ชัดเจนนะไปทำกันเอาเองไปแก้กันเอาเองแต่ถ้าเกิดคิดว่าชีวิตทำไมชีวิตถึงไม่มีแสงสว่างเลยเพราะการแค่จุดเทียนถวายน้ำดื่มถวายข้าวสารพระประจำทำไมชีวิตถึงไม่มีแสงสว่างเลยเพราะการแค่จุดเทียนถวายน้ำดื่มถวายข้าวสารพระประจำหนูเคยบนแล้วไม่แก้ไว้หนูเคยทำแท้งมาหนูเจอแต่ปัญหาหนูติดขัดหนูเจอนั่นหนูเจอนี่หนูเจอนู่น ย้ำ ไปทำกันเอาเองสำหรับอะไรรู้ไหมติดบนแล้วไม่แก้เคยทำแท้งมามีแต่ปัญหาติดขัดสะดุดเจอแต่เรื่องเจอแต่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครที่ฟังอยู่นะแล้วเป็นแบบที่จุ๋มบอกอยู่ก็คือแบบเกิดพุธถวายพุธพุธกลางคืนก็ถวายพุธกลางคืนเกิดวันไหนให้ถวายวันนั้นส่วนใครที่บอกว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดวันอะไรนะคะ ทีนี้ครูบาอาจารย์ที่จุ๋มนับถือค่ะก็คือหลวงพ่อสิทธิ์เนี่ยท่านก็บอกจุ๋มว่าจุ๋มเอ้ยเวียนมาครบอีกแล้วนะเสาห้าเนี่ย5 หรือ 10 ปีเนี่ยจะมีแรงๆแบบ